ยินดีต้อนรับสู่ ปัญญาแห่งพุทธะ เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความตื่นรู้ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า สิ่งที่เราพากันทำอยู่ทุกวันนี้ สิ่งที่เราเรียกว่าการทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการหยอดตู้บริจาค การตักบาตรตอนเช้า หรือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แท้จริงแล้วมันทำงานอย่างไรกันแน่ ในใจลึกๆของเราอาจจะมีคำถามที่บางครั้งก็ไม่กล้าเอ่ยปากถามใคร ว่าบุญที่เราเพียรสะสมทีละเล็กทีละน้อยนี้ เราจะได้เห็นดอกผลของมันในชาตินี้เลย หรือต้องรอไปถึงชาติหน้าที่เราเองก็ยังมองไม่เห็นและพิสูจน์ไม่ได้ ความสงสัยนี้ไม่ใช่เรื่องผิดบาปนะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของปัญญา เพราะถ้าเราทำบุญด้วยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เราอาจจะกำลังทำธุรกิจกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือกำลังเล่นเกมสะสมแต้มโดยไม่รู้กติกาที่แท้จริง วันนี้เราจะมาค่อยๆ เกะรอยความจริงข้อนี้ไปด้วยกันครับว่า การกระทำของเราในวันนี้ส่งผลต่อเส้นทางชีวิตของเราอย่างไร ทันตาเห็นหรือต้องรอกาลเวลา ลองหลับตาลงเบาๆ หรือทอดสายตาไปยังจุดที่คุณรู้สึกสบายใจ แล้วลองสำรวจความรู้สึกของตัวเองดูครับ เวลาที่เราพูดคำว่าบุญ ภาพแรกที่ปรากฏในใจคืออะไร บางคนอาจเห็นภาพวัดวาอาราม บางคนเห็นภาพการให้ทาน แต่ในทางจิตวิทยาและพุทธปรัชญาที่ลึกซึ้ง บุญมิได้เป็นเพียงแค่วัตถุสิ่งของที่เราส่งมอบออกไป แต่มันคือสภาวะคุณภาพของจิตใจที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เมื่อเราเริ่มตั้งคำถามว่าทำแล้วจะได้ใช้ชาตินี้ไหม นั่นแปลว่าลึกๆแล้ว จิตใจของเรากำลังโหยหาความมั่นคงกำลังต้องการหลักประกันว่า ความดีที่เราทำจะไม่สูญเปล่า ความรู้สึกนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ เราต้องการผลตอบแทนจากการลงทุน ลงแรง แต่กฎแห่งธรรมชาติหรือกฎแห่งกรรมนั้น มีความละเอียดอ่อนและซับซ้อนกว่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนทั่วไป มันไม่ใช่การยื่นหมูยื่นแมว แต่มันคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก และจากปัจจุบันไปสู่อนาคต ความเข้าใจผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งคือ การมองว่าบุญเหมือนเงินฝากในธนาคาร ที่เราฝากไว้แล้วค่อยไปเบิกถอนเอาดาบหน้า หรือรอให้ครบกำหนดถึงจะได้ดอกเบี้ย แท้จริงแล้ว ทันทีที่มีการกระทำเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ ผลลัพธ์แรกได้เกิดขึ้นแล้วทันทีวินาทีนั้นเลยครับ ไม่ต้องรอชาติหน้า และไม่ต้องรอแม้แต่วินาทีถัดไป ลองจินตนาการถึงเวลาที่คุณยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใครสักคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก หรือแม้แต่การที่คุณให้อภัยคนที่ทำให้คุณโกรธ ในวินาทีที่คุณตัดสินใจให้ หรือละวางความตระหนี่และความโกรธออกจากใจ สังเกตไหมครับ ว่าความเบาสบาย ความโล่งใจ หรือความอิ่มเอิบ มันเกิดขึ้นทันทีที่เจตนานั้นสมบูรณ์ นี่คือผลของบุญชั้นแรกที่เรียกว่า ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม หรือผลที่ให้ผลในปัจจุบันทันตาเห็น มันเหมือนกับเวลาที่เราอาบน้ำชำระล้างร่างกาย เราไม่ต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้เพื่อให้เรารู้สึกสะอาด ทันทีที่น้ำสัมผัสผิว คราบไคลหลุดออก ความสดชื่นก็ปรากฏ บุญก็เช่นกันครับ หน้าที่หลักของบุญคือการชำระล้างจิตใจให้สะอาด สว่าง และสงบ ดังนั้นคำตอบแรกของคำถามที่ว่าทำบุญแล้วได้ใช้ในชาตินี้ไหมคำตอบคือ ได้ใช้ทันที ในรูปแบบของความสุขทางใจ ความภาคภูมิใจ และความเคารพในตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นทรัพย์สินที่มีค่ามหาศาล ยิ่งกว่าเงินทองที่เราจับต้องได้เสียอีก แต่ผมเข้าใจครับว่าหลายท่านอาจจะยังรู้สึกว่า ความสุขทางใจมันเป็นเรื่องนามธรรมเกินไป เรายังต้องกินต้องใช้ ต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาชีวิต แล้วบุญจะช่วยจัดสรรสิ่งเหล่านี้ในชาตินี้ได้อย่างไร ตรงนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกลไกการทำงานของกระแสบุญที่ส่งผลต่อวิถีชีวิตที่เป็นรูปธรรมกันบ้างครับ เมื่อจิตใจของเราได้รับการยกระดับจากการทำความดีบ่อยๆ จนเป็นนิสัย สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ แววตาคำพูดและการกระทำของเราครับ คนที่มีจิตใจเมตตา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ย่อมมีรังสีบางอย่างที่ดึงดูดผู้คนให้อยากเข้าใกล้ นี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดในทางพุทธศาสนา เมื่อเราเป็นผู้ให้ เราย่อมได้รับความไว้วางใจ ความรัก และโอกาสดีๆ จากคนรอบข้าง ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณต้องเลือกทำธุรกิจ หรือเลือกคู่ชีวิต ระหว่างคนที่เห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ กับคนที่รู้จักแบ่งปันและซื่อสัตย์ คุณจะเลือกใคร แน่นอนว่าเราย่อมเลือกคนประเภทหลัง ดังนั้น บุญที่เราสะสมในรูปแบบของการขัดเกลานิสัย จึงแปรเปลี่ยนเป็นเครดิตชีวิต หรือต้นทุนทางสังคม ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น มีอุปสรรคน้อยลง หรือเมื่อเจออุปสรรคก็จะมีคนคอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ สิ่งเหล่านี้คือผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นในชาตินี้ โดยที่เราไม่ต้องร้องขอ ทีนี้ปัญหามันมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราเห็นภาพที่ขัดแย้งกับความเชื่อ เช่นเห็นคนทำความดีแต่ชีวิตกลับตกระกำลำบาก หรือเห็นคนที่คดโกงกลับร่ำรวยมีอำนาจวาสนา ภาพเหล่านี้ทำให้เราเกิดความลังเลสงสัย และท้อแท้ในการทำความดี จนผ่านคิดไปว่าบุญกุศลคงไม่มีจริง หรือถ้ามีจริงก็คงส่งผลช้าเกินไปจนช่วยอะไรไม่ได้ ตรงนี้เราต้องแยกแยะเรื่องของกาลเวลาและปัจจัยให้ออกครับ การปลูกพืชแต่ละชนิดใช้เวลาออกดอกออกผลไม่เท่ากัน เราปลูกถั่วงอก เพียงข้ามคืนเราก็ได้กิน แต่ถ้าเราปลูกต้นสักหรือต้นยางนา เราอาจต้องรอเป็น10 ปี หรืออาจต้องรอให้ลูกหลานเป็นคนตัดขาย การทำบุญบางอย่างให้ผลเร็วในเรื่องของจิตใจ แต่ผลในเรื่องของลาภยศสรรเสริญ อาจต้องรอจังหวะเวลาที่เหมาะสม รอให้เหตุปัจจัยอื่น ๆ เข้ามาประกอบกัน คนที่ทำชั่วแต่ยังได้ดีตอนนี้ เปรียบเสมือนเขากำลังกินบุญเก่าที่เขาเคยสะสมมา เหมือนคนที่มีเงินเก็บในธนาคารเยอะ แม้ช่วงนี้เขาจะไม่ทำงานทำการ เขาก็ยังมีเงินเก่าออกมาใช้จ่ายได้ แต่ถ้าเขายังคงใช้บุญเก่าไปเรื่อยๆ โดยไม่สร้างใหม่ สักวันหนึ่งทุนรอนนั้นก็จะหมดลง ในทางตรงกันข้าม คนทำดีที่ยังลำบาก ก็เหมือนคนที่กำลังเริ่มเก็บหอมรอมริบ แม้วันนี้จะยังไม่รวยทันตา แต่รากฐานที่มั่นคงกำลังถูกสร้างขึ้นอย่างเงียบๆใต้ผืนดิน สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ การได้ใช้บุญในชาตินี้ ไม่ได้หมายถึงแค่มีโชคลาภหรือถูกรางวัลเท่านั้นนะครับ แต่ยังหมายถึงสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาชีวิตด้วย คนที่มีจิตใจดีที่เราเรียกว่ามีบุญ เวลาเจอปัญหาหนักๆเข้ามาในชีวิต เขาจะมีภูมิต้านทานทางใจที่แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไป เขาจะมองเห็นทางออกได้เร็วกว่า มีสติที่ตั้งมั่นกว่า ไม่ตีโพยตีพายจนสถานการณ์เลวร้ายลง นี่คือการใช้บุญที่คุ้มค่าที่สุดในชาตินี้ครับ คือการใช้ปัญญาที่เกิดจากจิตที่ฝึกมาดีแล้วนำพาชีวิตรอดพ้นจากปากเหวแห่งความทุกข์ ลองสังเกตดูนะครับ เวลาที่จิตใจเราว้าวุ่นขุ่นมัว เรามักจะตัดสินใจผิดพลาด พูดจาไม่ดี ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ แต่เวลาที่เราเพิ่งกลับมาจากการทำบุญ หรือขณะที่ใจเรากำลังเบิกบานจากการให้ เรามักจะมองโลกในแง่ดี และแก้ปัญหาต่างๆ ได้ราบรื่น ดังนั้น ถ้าถามว่าบุญช่วยเราในชาตินี้ไหม ให้ดูที่คุณภาพการตัดสินใจในแต่ละวันของคุณครับ บุญจัดสรรให้เรามีความคิดที่ถูกต้อง หรือที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ซึ่งเจ้านี่แหละครับ คือเข็มทิศที่จะนำพาเราไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในทุกๆ ด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือความรัก
เมื่อเราเริ่มเห็นแล้วว่า บุญทำงานอย่างไรในปัจจุบันขณะ ต่อไปเราลองขยายมุมมองให้กว้างขึ้นไปถึงคำว่าภพชาติกันบ้างครับ หลายคนอาจรู้สึกว่าเรื่องชาติหน้าเป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่ในทางจิตวิทยาของพุทธะ ภพชาติไม่ได้หมายถึงแค่การตายแล้วเกิดใหม่ในโลงศพเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการเกิดดับของสภาวะจิตในทุกๆขณะจิตด้วย ทุกครั้งที่เราโกรธ เรากำลังเกิดเป็นยักษ์มารในภพภูมินั้นทันที ทุกครั้งที่เราโลภ เรากำลังเกิดเป็นเปรตผู้หิวโหย และทุกครั้งที่เรามีเมตตา เรากำลังเสวยภพของเทวดาหรือพรหม
การสะสมบุญจึงเป็นการฝึกให้จิตของเราคุ้นชินกับการเกิดในภพภูมิที่ดีอยู่เสมอ ยิ่งเราทำบ่อยเข้า จิตมันจะจดจำและบันทึกเป็นแนวโน้มของนิสัย หรือที่เรียกว่าวาสนา เจ้านิสัยหรือวาสนานี้แหละครับ คือสิ่งที่จะติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ ของพวกนี้มันไม่ได้หายไปไหนเมื่อร่างกายแตกดับ เหมือนกับทักษะการขี่จักรยานหรือว่ายน้ำ ถ้าเราฝึกจนชำนาญแล้ว ต่อให้เราไม่ได้ทำมันนานๆ พอกลับมาทำเราก็ยังทำได้ดีกว่าคนที่ไม่เคยฝึก จิตที่ฝึกสะสมความดีมาจนชิน ก็จะมีแรงส่งหรือโมเมนตัมที่จะพาเราไปสู่จุดที่ดีในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นอนาคตในอีก 10 ปีข้างหน้า หรืออนาคตหลังจากลมหายใจสุดท้ายสิ้นสุดลง ความต่อเนื่องของจิตนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากครับ หากเราสะสมความโกรธ ความเกลียดชังเอาไว้มากๆ มันก็จะกลายเป็นตะกอนขุ่นข้นที่นอนก้นอยู่ในใจ พอมีอะไรมากระทบนิดหน่อย ตะกอนเหล่านี้ก็จะฟุ้งกระจายขึ้นมาทันที ทำให้เราเป็นคนขี้หงุดหงิด เจ้าอารมณ์ และมีความทุกข์ได้ง่าย นี่คือการสะสมบาปที่ส่งผลให้เราต้องชดใช้กรรมในรูปแบบของความทุกข์ทรมานทางใจ ทั้งในขณะที่มีชีวิตอยู่ และแน่นอนว่ามันจะส่งผลต่อเนื่องไปถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่จะเป็นตัวตัดสินว่าเราจะได้ไปต่อในทิศทางไหน คือช่วงเวลาที่เรียกว่า จุติจิต หรือจิตดวงสุดท้ายก่อนจะดับ การสะสมบุญในชาตินี้จึงเปรียบเสมือนการซ้อมใหญ่ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทางไกลครั้งสำคัญ ถ้าเราคุ้นเคยกับความดี จิตสุดท้ายก็จะระลึกถึงความดีได้ง่าย และไปสู่สุคติ แต่ถ้าเราไม่เคยฝึกเลย ไปหวังจะทำบุญเอาตอนใกล้ตาย ก็เหมือนนักเรียนที่ไม่เคยอ่านหนังสือเลย แล้วหวังจะไปสอบได้ที่หนึ่งในวันสุดท้าย ซึ่งเป็นไปได้ยากมากครับ ดังนั้นการสะสมบุญเพื่อใช้ในชาติหน้า จึงไม่ใช่การรอคอยอย่างเลื่อนลอย แต่คือการสร้างเหตุในปัจจุบันให้แน่นหนาที่สุด เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่า ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เรามีเสบียงกรังที่พร้อมสรรพ ทั้งเสบียงทางสติปัญญา และเสบียงทางนิสัยปัจจัยที่ดีงาม ขยับเข้ามาสู่คำถามที่ว่า แล้วเราต้องทำบุญแบบไหน ถึงจะได้ผลทั้งชาตินี้และชาติหน้าอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย หลายคนยังติดกับดักว่า การทำบุญคือการใช้เงิน ยิ่งบริจาคมากยิ่งได้บุญมาก ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจที่คับแคบมากครับ ในทางพุทธศาสนา เรามีวิธีทำบุญถึง 10 วิธี หรือที่เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุ 10 ซึ่งการให้ทานวัตถุเป็นเพียงข้อแรกเท่านั้น ยังมีอีกตั้ง 9 ข้อที่เราสามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้เงินแม้จะบาทเดียว แล้วเชื่อไหมครับว่า บางข้อให้ผลบุญมหาศาลยิ่งกว่าการบริจาคทรัพย์สินซะอีก
หนึ่งในนั้นคือการรักษาศีล การที่เราตั้งใจงดเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ฆ่า ไม่ขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหก และไม่ดื่มของมึนเมา นี่คือมหาทาน คือการให้ความปลอดภัยแก่ชีวิตทรัพย์สินของผู้อื่น ผลที่จะเกิดขึ้นในชาตินี้ทันที คือเราจะไม่ต้องระแวงภัย จะไม่มีศัตรูคู่อาฆาต หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข นี่คือเกราะป้องกันภัยที่เงินซื้อไม่ได้ และเมื่อเรามีศีลที่บริสุทธิ์ จิตใจเราจะมีความหนักแน่น มั่นคง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการเกิดสมาธิและปัญญา เมื่อมีปัญญา เราก็จะรู้ว่าควรดำเนินชีวิตอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น นี่แหละครับ คือการสะสมบุญที่ฉลาดและยั่งยืน เป็นการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยง และให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุด ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว การภาวนาหรือการฝึกอบรมจิตใจ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางของบุญที่ทรงพลังที่สุด การเจริญสติ การทำสมาธิ แค่เพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียว พระพุทธองค์ทรงตรัสว่ามีอานิสงส์มากกว่าการสร้างเจดีย์ด้วยทองคำเสียอีก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะวัตถุภายนอกสร้างแล้วก็เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แต่ใจที่ฝึกดีแล้วจะเป็นสมบัติที่ติดตัวเราไปตลอดกาล เป็นแสงสว่างนำทางในความมืดมนของสังสารวัฏ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเราสามารถฝึกใจให้สงบเย็นได้ท่ามกลางความวุ่นวาย ฝึกให้รู้เท่าทันอารมณ์โกรธ แล้ววางมันลงได้ก่อนที่มันจะเผาไหม้จิตใจเรา เราจะมีความสุขมากแค่ไหนในชีวิตประจำวันนี้ นี่คือการเบิกบุญมาใช้แบบเรียลไทม์ เราไม่ต้องรอตายแล้วไปสวรรค์ แต่เราสามารถสร้างสวรรค์ในอกให้เกิดขึ้นได้ที่นี่ เดี๋ยวนี้ บนโต๊ะทำงาน ในห้องรถติด หรือแม้แต่ในห้องครัวที่บ้านของเราได้ เมื่อจิตใจเรามีคุณภาพดีจากการภาวนา มันจะส่งคลื่นพลังงานที่สงบเย็นออกไปสู่คนรอบข้าง ครอบครัวก็จะอบอุ่น เพื่อนร่วมงานก็จะเกรงใจและให้เกียรติ นี่คืออานุภาพของบุญที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สัมผัสได้ด้วยใจ และมันเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ คุณเคยเจอใครสักคนที่แค่เขาเดินเข้ามาในห้อง บรรยากาศก็ดูผ่อนคลายและน่าอยู่ขึ้นไหมครับ นั่นแหละครับ คือผลของบุญจากการภาวนาที่เขาได้สั่งสมมา อีกมิติหนึ่งของการทำบุญที่มักถูกมองข้าม คือการอ่อนน้อมถ่อมตน และการขวนขวายช่วยเหลือในกิจที่ชอบ การที่เราลดอัตตาตัวตนลง ไม่ถือตัว รู้จักเคารพผู้ที่ควรเคารพ และมีน้ำใจอาสาช่วยงานส่วนรวม สิ่งเหล่านี้คือบุญที่ช่วยขจัดความกระด้างของจิตใจทำให้เราเป็นคนน่ารัก มีเสน่ห์ และเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ผลในชาตินี้ของความอ่อนน้อมคือการได้รับความเมตตาเอ็นดู ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุน อุปสรรคในการงานจะลดน้อยลง เพราะเราไม่มีอีโก้ไปขัดขาใคร ส่วนผลในภพหน้าคือการเกิดในตระกูลสูง มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส เพราะจิตใจที่ละเอียดอ่อนไม่หยาบกระด้าง ย่อมนำไปสู่รูปกายที่งดงาม และสถานะทางสังคมที่ดี เห็นไหมครับว่า ทุกการกระทำของเรา ทุกความคิด ทุกคำพูด ล้วนแต่เป็นการถักทอเส้นทางเดินของชีวิตเราเองทั้งสิ้น ไม่มีเทพเจ้าองค์ไหนมาลิขิตให้เราดีหรือร้ายได้ เท่ากับมือของเราเอง การที่เราเข้าใจกลไกนี้ จะทำให้เราเลิกทำบุญแบบหวังผลลอยๆ แต่จะหันมาสร้างเหตุอย่างประนีตประนอมในทุกวินาที
กลับมาที่ประเด็นการอุทิศส่วนกุศลและการอนุโมทนาบุญกันบ้างครับ นี่คือเทคนิคการเพิ่มพูนบุญแบบทวีคูณ หรือ multiplier effect ในทางธรรม เมื่อเราทำความดีแล้ว เราแผ่เมตตา แบ่งปันความรู้สึกดีๆ นี้ให้กับสรรพสัตว์ ทั้งคนที่เรารัก และแม้แต่คนที่เราไม่ชอบหน้า ใจของเราจะขยายกว้างออกไร้ขอบเขต ความตระหนี่ถี่เหนียวในใจจะถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง การอนุโมทนาบุญหรือการยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นทำความดีก็เช่นกันครับ มันคือการแก้โรคขี้อิจฉาริษยาโดยตรง ปกติเวลาเห็นใครได้ดี หรือเห็นใครทำดีเกินหน้าเกินตา กิเลสในใจเรามักจะกระซิบให้เรารู้สึกหมั่นไส้ หรือพยายามจับผิด แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสาธุ หรือชื่นชมยินดีกับเขาด้วยใจจริง เราก็จะได้ส่วนแบ่งแห่งความดีนั้นมาที่ใจเราทันที โดยที่เราไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลย นี่คือความฉลาดในการใช้ชีวิตครับ เราสามารถสะสมบุญได้ตลอดเวลา แม้ในขณะที่เราดูข่าว ดูโซเชียลมีเดีย เห็นใครทำดี เราก็ส่งจิตไปยินดีกับเขา ใจเราก็สว่างไสวขึ้นมาทันที เป็นการเปลี่ยนวิกฤตแห่งความอิจฉา ให้เป็นโอกาสแห่งการสร้างบารมี และผลพลอยได้คือ เราจะเป็นคนที่มีมิตรไมตรีจิต มีแต่คนปรารถนาดี และไม่มีศัตรู ถึงตรงนี้หลายท่านคงเริ่มเห็นภาพรวมแล้วว่า ชีวิตของเราเปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลต่อเนื่อง ไม่มีการตัดขาดระหว่างชาตินี้กับชาติหน้าอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่เราเป็นอยู่ในวันนี้คือผลจากเมื่อวาน และสิ่งที่เราทำในวันนี้จะกลายเป็นตัวตนของเราในวันพรุ่งนี้ ถ้าเรามัวแต่กังวลว่าทำแล้วจะได้ใช้ไหม เราอาจจะพลาดโอกาสในการทำสิ่งที่ดีที่สุดในปัจจุบัน เพราะความลังเลสงสัยจะถ่วงรั้งเราไว้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองใหม่เป็น ฉันจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพื่อให้จิตใจของฉันมีคุณภาพสูงสุด ผลลัพธ์ที่ดีทั้งในชาตินี้และชาติหน้า จะเป็นเพียงผลพลอยได้ที่ตามมาเองโดยอัตโนมัติ เหมือนเงาตามตัว
เปรียบเหมือนชาวสวนที่หมั่นรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืช เขาไม่ต้องมานั่งถามต้นไม้ทุกวันว่า เมื่อไหร่จะออกผล จะออกผลทันฉันกินไหม หน้าที่ของเขาคือการดูแลเหตุปัจจัยให้สมบูรณ์ เมื่อถึงเวลา ธรรมชาติจะจัดสรรผลผลิตที่งดงามมาให้เอง และบางครั้งมันอาจจะมากกว่าที่เขาคาดหวังไว้เสียอีก สิ่งสำคัญที่เราต้องตระหนักให้มากคือ ความไม่ประมาทครับ เราไม่มีทางรู้เลยว่าเราเหลือเวลาในชาตินี้อีกเท่าไหร่ พญามัจจุราชไม่ได้มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า การผัดวันประกันพรุ่งว่าจะค่อยทำบุญตอนแก่ หรือค่อยทำตอนรวย เป็นความเสี่ยงที่สูงที่สุดในชีวิต มีเศรษฐีมากมายที่มีเงินมหาศาล แต่ในวาระสุดท้ายกลับไม่มีความสุข เพราะไม่เคยสะสมทุนทางใจเอาไว้เลย มีแต่ความหวงแหนสมบัติ ความห่วงกังวลลูกหลาน จิตสุดท้ายถึงเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง และนำไปสู่ทุคติภูมิ ในขณะที่บางคนอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง แต่สะสมความดีงามมาตลอดชีวิต วาระสุดท้ายจึงจากไปอย่างสงบ พร้อมรอยยิ้ม เพราะเขารู้ว่าเขามีที่ไปที่ดีแน่นอน ดังนั้นการสะสมบุญจึงไม่ใช่ภาระหน้าที่ แต่มันคือไลฟ์สไตล์ คือวิถีชีวิตของผู้ที่ตื่นรู้ ผู้ที่มองเห็นการไกล และรักตัวเองอย่างแท้จริง การรักตัวเองไม่ใช่การปรนเปรอตัวเองด้วยวัตถุ แต่คือการรักษาใจของตัวเองไม่ให้ตกต่ำ และพามันไปสู่จุดที่สูงส่งยิ่งขึ้น ลองมาดูเรื่องของอธิษฐานบารมีกันบ้างครับ คำอธิษฐานไม่ใช่การอ้อนวอนขอของขวัญจากฟ้า แต่คือการตั้งเป้าหมาย หรือการกำกับทิศทางของบุญให้พุ่งเป้าไปสู่จุดหมายที่เราต้องการ หากเราทำบุญแล้วไม่อธิษฐาน บุญก็อาจจะส่งผลสเปกสปะ หรือส่งผลช้า แต่ถ้าเราตั้งจิตมั่นว่า ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีปัญญาเห็นธรรม พ้นจากความทุกข์ พลังงานทั้งหมดก็จะมุ่งตรงไปเพื่อสนับสนุนเป้าหมายนั้น การอธิษฐานที่ถูกต้องจึงเป็นการวางแผนชีวิตข้ามภพข้ามชาติ เป็นการออกแบบชีวิตที่เราอยากจะเป็น ไม่ใช่ด้วยความโลภ แต่ด้วยความเข้าใจว่าเราต้องการทรัพยากร ทั้งร่างกายที่แข็งแรง สติปัญญาที่ดี และสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวย เพื่อให้เราสามารถสร้างความดีได้สะดวกยิ่งขึ้นไปอีก ไม่ใช่เพื่อจะไปเสวยสุขแล้วลืมตัว เมื่อเข้าใจแบบนี้แล้ว ทุกครั้งที่ทำความดี อย่าลืมตั้งจิตอธิษฐานกำกับไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้บุญของเรามีทิศทางที่ชัดเจน เหมือนเรือที่มีหางเสือ มุ่งตรงสู่เป้าหมายโดยไม่หลงทางในมหาสมุทรแห่งสังสารวัฏ
อีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องของวิบากกรรมที่มาตัดรอน บางครั้งเราตั้งใจทำดีมาก แต่ทำไมเจอแต่อุปสรรค เจอแต่เรื่องร้ายๆ ตรงนี้ต้องเข้าใจว่าเป็นกระบวนการชำระหนี้ครับ กรรมเก่าที่เราเคยทำไว้มันกำลังส่งผล พอเราเริ่มทำดี กรรมไม่ดีมันรีบมาทวง เพราะกลัวเราจะหนีพ้น เหมือนเจ้าหนี้ที่เห็นลูกหนี้กำลังจะเก็บของย้ายบ้านหนี ก็รีบมายืนขวางหน้าบ้าน
ถ้าเจอแบบนี้ให้ดีใจเถอะครับ ว่าเรามาถูกทางแล้ว ให้ใช้ความอดทนหรือขันติบารมีเข้าสู้ คิดเสียว่าใช้หนี้ให้จบๆกันไปในชาตินี้ ดีกว่าต้องลากยาวไปใช้ดอกเบี้ยในชาติหน้า ยิ่งใช้หนี้หมดเร็วเท่าไหร่ ตัวเราก็จะยิ่งเบาขึ้นเท่านั้น และเมื่อพายุผ่านพ้นไป ท้องฟ้าที่สดใสกว่าเดิมจะรอเราอยู่เสมอ อย่าให้มารหรืออุปสรรคมาหลอกให้เราหยุดทำความดีเด็ดขาด เพราะนั่นคือเป้าหมายของมัน มันอยากให้เราท้อแท้ อยากให้เรากลับไปสู่วงจรเดิมๆ จงยืนหยัดให้มั่นคง ดุจดั่งภูผาที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงลม แล้ววันหนึ่งคุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ในวันนั้น ความมหัศจรรย์ของบุญอีกอย่างหนึ่งคือ ยิ่งให้ยิ่งได้ครับ มันเป็นตรรกะที่สวนทางกับคณิตศาสตร์ทั้งโลก ทั้งโลกมี 10 ให้ไป 1 เหลือ 9 แต่ทางธรรมมี 10 ให้ไป 1 อาจกลับมาเป็นร้อยในรูปแบบของความสุข ความปิติ และมิตรสหาย การที่เราสละออก คือการเปิดพื้นที่ว่างในใจให้สิ่งดีๆไหลเข้ามา ถ้ากำมือแน่น เราก็รับอะไรเพิ่มไม่ได้ แต่ถ้าเราแบมือออก นอกจากจะได้ให้แล้ว เรายังพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาด้วย การทำบุญจึงเป็นการหมุนเวียนพลังงานที่ดีให้ไหลเวียนในจักรวาล และเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของกระแสธารแห่งความดีงามนั้น อย่ากลัวว่าทำบุญแล้วจะจน หรือช่วยเหลือคนอื่นแล้วเราจะลำบาก ถ้าทำด้วยปัญญา รู้จักประมาณตน ไม่เบียดเบียนตัวเอง ผลลัพธ์ย่อมมีแต่ความเจริญงอกงาม เพราะธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมเสมอ นี่คือกฎเหล็กที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ใกล้จะถึงบทสรุปของการเดินทางทางความคิดในครั้งนี้แล้วนะครับ ผมอยากชวนให้ทุกท่านมองย้อนกลับไปที่คำถามตั้งต้นว่า สะสมชาตินี้ได้ใช้ชาตินี้ไหม คำตอบที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้คือ บุญเป็นสิ่งที่อยู่เหนือเงื่อนไขของกาลเวลา มันทำงานตลอดเวลา ทั้งในระดับจิตใต้สำนึก ในระดับชีวิตประจำวัน และในระดับจิตวิญญาณ เรากำลังใช้บุญอยู่ในทุกขณะที่เรามีลมหายใจ การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสฟังธรรมะ และมีสติปัญญาพอที่จะเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ นี่คือผลบุญมหาศาลที่เราเคยทำมาในอดีตกำลังส่งผลอยู่ครับ เรากำลังเสวยผลบุญเก่า พร้อมๆกับการสร้างเหตุใหม่ ถ้าเราไม่สร้างต่อ บุญเก่าก็จะค่อยๆร่อยหรอลง เหมือนเทียนที่ถูกจุดทิ้งไว้ ถ้าไม่เติมเชื้อเพลิง สักวันแสงสว่างก็จะดับวูบลง หน้าที่ของเราคือการเติมเชื้อเพลิงแห่งความดีนี้ ให้ลุกโชติช่วงอยู่เสมอ เพื่อส่งต่อแสงสว่างนี้ไปสู่อนาคตที่ไกลโพ้น ไกลกว่าที่เราจะจินตนาการได้ และสิ่งที่สูงส่งที่สุดเหนือกว่าการทำบุญเพื่อหวังผล คือการทำบุญเพื่อละกิเลสครับ นี่คือเป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธ เราไม่ได้ทำบุญเพื่อจะไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าเสพสุขชั่วกาลนาน แต่เราทำบุญเพื่อขัดเกลาจิตใจให้สะอาดจนถึงที่สุด จนกระทั่งไม่เหลือความยึดมั่นถือมั่น ไม่เหลือตัวกูของกู เมื่อถึงจุดนั้นเราจะอยู่เหนือบุญและบาป อยู่เหนือการเวียนว่ายตายเกิด นั่นคือนิพพาน บรมสุขที่แท้จริง แต่ก่อนจะถึงจุดนั้น เรายังต้องอาศัยบุญเป็นเรือพาข้ามฟาก เป็นเสบียงในการเดินทาง เป็นเกราะป้องกันภัย ดังนั้นอย่าเพิ่งรังเกียจบุญ หรือมองข้ามการทำความดีเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ น้ำทีละหยดยังทำตุ่มให้เต็มได้ บุญทีละนิดก็ทำให้ใจเราเต็มเปี่ยมได้เช่นกัน ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ บุญกุศลคือหลักประกันความเสี่ยงเดียวที่เชื่อถือได้ที่สุด ไม่ว่าเศรษฐกิจจะพังทลาย โรคระบาดจะรุนแรง หรือเกิดภัยพิบัติใดๆ คนที่มีบุญรักษาจะมีทางรอดเสมอ จะมีสติที่ว่องไว มีปัญญาที่เฉียบคม และมีเหตุบังเอิญดีๆ มาช่วยในนาทีวิกฤตเสมอ ขอให้เชื่อมั่นในความดีเถอะครับ อย่าให้เสียงของคนพาลหรือค่านิยมทางวัตถุมาสั่นคลอนศรัทธาในหัวใจคุณ การเป็นคนดีในยุคนี้อาจจะดูเหมือนคนโง่ในสายตาใครบางคน แต่ในสายตาของธรรมชาติ และในกฎแห่งจักรวาล ผู้ทำดีย่อมเป็นผู้ชนะที่แท้จริงเสมอ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ สรุปแล้วไม่ว่าคุณจะทำบุญด้วยวิธีใด ใส่บาตรรักษาศีล หรือเจริญภาวนา ขอให้มั่นใจได้เลยว่า ไม่มีสักการกระทำเดียวที่สูญเปล่า มันถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดในจิตใต้สำนึกของคุณ และพร้อมจะส่งผลทันทีที่คุณต้องการ หรือในเวลาที่เหมาะสมที่สุด จงทำบุญให้เป็นเรื่องปกติ เหมือนการหายใจ อย่ารอโอกาสพิเศษ แต่จงทำทุกวันให้เป็นโอกาสพิเศษ ในการสะสมเสบียงแห่งความสุข เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยวนี้ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเบาขึ้น สว่างขึ้น และมีความหมายมากขึ้น การสะสมบุญในชาตินี้ คือการสร้างสวรรค์ในปัจจุบัน และเป็นการปูทางสู่สุคติในอนาคต เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะพึงทำได้ เพื่อตัวเองและเพื่อโลกใบนี้ที่งดงามขึ้น เพราะมีคนอย่างคุณ ปัญญาแห่งพุทธะ พร้อมเดินเคียงข้างคุณ เพื่อเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นบันไดสู่การเติบโต กดติดตามเพื่อร่วมเดินทางสู่ความตื่นรู้ไปพร้อมกันครับ